นาหม่อมรุ่งเรืองเลื่องลือมานาน ตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณ ผู้คนกล่าวขานกันมานานนม ของดีมากมายใครที่ได้แวะมาเยี่ยมชม ต่างยอมรับว่าเหมาะสม ยกนิยมหนึ่งไม่มีสอง
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม ตั้งอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอนาหม่อม มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน หก คน วิสัยทัศน์ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม เป็นองค์กรสนับสนุนเครือข่ายด้านสุขภาพ ในการสร้างสุขภาวะติดอันดับหนึ่งในห้าของจังหวัดสงขลา ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พันธกิจของสำนักงาน พัฒนาคน พัฒนางาน ประสานเครือข่าย ใส่ใจเทคโนโลยี ค่านิยมร่วม ทำตัวเป็นแบบอย่าง สร้างความสามัคคี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในสังกัดจำนวนสามแห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหม่อม ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงานเป็นข้าราชการ หก คน ลูกจ้างเงินบำรุง หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราว สาม คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทุ่งโพ ตำบลทุ่งขมิ้น ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ประมาณ หกจุดห้า กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงาน เป็นข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้างชั่วคราว สาม คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแม่เปีย ตำบลคลองหลัง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ระยะทางจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอประมาณ สอง กิโลเมตร มีบุคลากรปฏิบัติงาน เป็นข้าราชการ สี่ คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน ผลงานที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ชาวสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม โรงเรียนผ่านเกณฑ์ส่งเสริมสุขภาพระดับทองทุกโรง วัดผ่านเกณฑ์วัดส่งเสริมสุขภาพระดับดีและดีมาก ระดับเขตจำนวน เก้า วัด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กผ่านเกณฑ์ระดับดีมากทุกแห่ง และศูนย์เด็กเล็กผ่านเกณฑ์มาตรฐานศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่อันดับสามของจังหวัดสงขลา พร้อมทั้งผ่านเกณฑ์ศูนย์เด็กเล็กปลอดโรคจำนวนหนึ่งแห่ง ชมรมผู้สูงอายุดีเด่นอันดับสามของจังหวัดสงขลาจำนวนหนึ่งชมรม ส้วมสาธารณะผ่านเกณฑ์สุดยอดส้วมสาธารณะระดับจังหวัดหนึ่งแห่ง อสมดีเด่นย้อนหลังห้าปี ระดับภาคหนึ่งคน ระดับเขตห้าคน และระดับจังหวัดหนึ่งคน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง สามารถรองรับการนวดแผนไทย โดยให้ผู้รับบริการใช้สิทธิ์จ่ายตรงได้ เป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานของนักศึกษา เป็นที่ยอมรับของหลายๆสถาบัน จากบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมในการปฏิบัติงานของบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาหม่อม จะเห็นได้ว่า ในเบื้องต้นมีความสอดคล้องกับค่านิยมร่วมกล่าวคือทำตัวเป็นแบบอย่าง สร้างความสามัคคี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม และส่งผลให้องค์กรเป็นองค์กรที่มีชีวิตชีวา สามารถปฏิบัติงานตามพันธกิจ และบรรลุตามวิสัยทัศน์ขององค์กรต่อไป
นาหม่อมเป็นเมืองรุ่งเรืองคุณธรรม ผู้คนต่างร่วมน้อมนำยึดธรรมะมิได้ไขว่เขว ต่างมีน้ำใจ ไมตรีไม่มีเสเพลเชิญท่านทั่วไทยถึงแดนมาเลมารวมสนเสที่เมืองนาหม่อม